สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาลูกค้ามาดูกับรถพรวนดินนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบพรวนด้วยแล้วก็สาดร่องด้วยนะคะ เป็นของยี่ห้อ KANTO ค่ะ รุ่น K สี่ห้า N ในลักษณะโดยรอบนะคะ ตัวนี้เราสามารถหมุนพวงมาลัยได้ประมาณ เก้าสิบ องศานะคะ ซ้ายขวา ลักษณะล้อจะเป็นแบบนี้นะคะ ล้อคู่ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สี่ จังหวะขนาดอยู่ที่ สี่จุดสอง แรงนะคะ มี สอง เกียร์เดินหน้าแล้วก็ หนึ่ง เกียร์ถอยค่ะ ตัวนี้ด้านใบพรวนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนค่ะ สามารถปรับระดับนะคะ ที่ให้มันลงลึกตื้นนะคะ คือเดี๋ยวเราจะปรับ ปรับจากตรงนี้ค่ะ มันจะมีตัวปรับตรงนี้ถ้าเราเอาให้มันลงลึกแล้วก็ปรับได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องตัวนี้กันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นคลิปการทำงานเบื้องต้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาที่เพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ หรือว่าถ้าอยากดูการอัปเดตสินค้าต่างๆ ก็ช่วยกดติดตามไว้ที่ช่องเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ